วันนี้อยู่พรุ่งนี้ตายยังไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ดีเป็นไฉน วันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์ไม่แน่ไป ทุกอย่างไซไม่เที่ยงอนิจจังคุณโยม วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่เป็นวันสำคัญเพราะเรายังหายใจอยู่ หากไม่หายใจแล้ว วันไหนๆก็ไม่มีความหมายคุณโยม มีโอกาสพูดก็จงพูดให้ดี มีโอกาสทำก็จงทำให้ดี เพราะพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราไม่รู้หรอก จงกินพอประมาณ ทำงานแค่พอดี ชีวิตพอเพียง เสบียงพอใช้ แต่งกายพองาม ความสำเร็จพอดู ความรู้พอตัว ความชั่วพอกันที แล้วความดีพอสมควรนะ ใครดีก็คบไว้ ใครไม่ดีก็จงตัดทิ้ง อย่าโลกสวยมาก สุดท้ายจะลำบากตัวเอง อย่าไปโกรธคนที่เอาเราไปพูดเสียหาย เพียงเพราะอิจฉาริษยา แต่จงเมตตา เพราะเขาคือผู้ป่วยขาดความเจริญทางปัญญานั่นเอง จะเอ็นดูใครดูให้ดีคุณโยม จะดีกับใครก็ดูให้ดี จะให้ใจใครก็ดูให้ดี จะหวังดีกับใครก็ดูให้ดี จะช่วยเหลือใครก็จงดูให้ดี เราช่วยได้เท่าที่ตัวเราทำได้ ที่เหลือคือกรรมของเขาคุณโยม ถ้ายังฝืนเราเองนะที่จะเอาตัวไปไม่รอดนะ ถ้าพูดถึงชีวิตแล้วเนี่ย มันไม่มีใครช่วยกันได้คุณโยม เราต้องเดินด้วยตัวเอง ทุกปัญหาทุกอุปสรรค มีคนให้กำลังใจได้ มีคนปรึกษาได้ แต่ในที่สุด คนที่ลุกขึ้นและเดินไปเอง นั่นคือตัวเรา คนเราทุกวันนี้ ชอบไปเยี่ยมเวลาป่วย ชอบช่วยเวลาตาย ชอบใส่ร้ายเวลาเป็น ชอบเห็นใจตอนเอาไปเผา และเอาความเดียมาเล่าตอนเป็นผีนั่นเอง บทเรียนชีวิตสอนกันไม่ได้ เพราะกินข้าวแทนกันไม่ได้คุณโยม ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ บางคนจ่ายเป็นเงิน บางคนจ่ายเป็นเวลา บางคนจ่ายเป็นน้ำตา บางคนจ่ายทั้งสามอย่างคุณโยม ในบทเรียนเดียวกัน ดังนั้นรวยก็คนจนก็คนปะปนกันไป รวยก็ตายจนก็ตายตามวิถี รวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์ในชีวิต รวยก็ดีจนก็ดีอยู่ที่ใจ คนเราจะจากเป็นหรือจากตาย สุดท้ายก็ต้องจากคุณโยม จะรักมากหรือมากรักสุดท้ายก็ต้องลา จะหึงหวงหรือว่าห่วงนักสุดท้ายก็ต้องล้างลา คำว่าอนิจจาทุกคนเกิดมาแม้ไม่อยากก็ต้องเจอ อย่าไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นให้มากนักคุณโยม ดีก็เรื่องของเขา ไม่ดีก็เรื่องของเขา ว่าแต่เรื่องของเราก็พอ เอาให้มันดี นี่คือสิ่งสำคัญนะ